สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เหมียวก็เอา Phytovy มาฝากนะคะ เห็นไหมคะ Phytovy นะคะ ช่วยดีท็อกระบบลำไส้นะคะ ป้องกันมะเร็งในลำไส้นะคะ ช่วยย่อยอาหารแก้ท้องผูกนะคะ หากต้องการลดน้ำหนักนะ ทานเช้า1ซองเย็น1ซองนะคะ จะควบคุมน้ำหนักได้ แล้วก็ดักจับไขมันได้นะคะ หากต้องการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะคะ ทานคู่กับตัวนี้เลยนะคะ F4 จะช่วยบล็อกและก็ burn ไขมันนะคะ บล็อก burn ไขมันที่สะสมก็จะละลายออกมา ตัวไหนที่เป็นไขมันใหม่ก็จะ ไปดักจับนะคะ แล้วก็ขับออกมาทางเหงื่อแล้วก็ฉี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดีท็อกนะคะดีท็อกก็จะขับถ่ายออกมาตามปกตินะคะ หากท่านใดต้องการลดน้ำหนักนะคะ แบบเร่งด่วนเลยนะคะ เดือนเดียว5โล10โล โทรมาได้เลยนะคะ ปรึกษาพี่เหมียวได้เลยนะคะ ค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ